จ้า
อยู่บ้านก็ใช้เน็ตบ้าน
ของหนูก็เดือนละ 150 อยู่บ้านก็ต่างหาก
สวัสดีครับเช้านี้หนุ่มสกลก็มีโอกาสได้มาส่งมันหมักยีสต์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอกุฉินารายณ์ครับ
สวัสดีครับ
จ้า
อ๋อเจ้าของเพิ่นไปไสเนาะที่เพิ่นสั่ง
เพิ่นกำลังมา
โอ้ครับ
เพิ่นมาบอก
โอ้ยไกลขนาดเลยผมมา ขึ้นเขา
บ่เคยมาเทื่อบ่
บ่เคยมาจักเทื่อ
มาแต่ไสนี่ สกล
สกลวานอนผู้ใดครับ
อันนั้นเขาก็มาแต่สกลคือกันเด้
เพิ่นมาอยู่นี่บ่ครับ
นี่แหละเพิ่นมาลงนี่คือกัน
โอ้
มันแต่ว่านอนคือกันตัว
มาลงมันคือกันบ่ครับ
เออมันคือกัน
โอ้
อืม
มันบ่เป็นราคาเนาะตาเนาะ
จังได๋มันเศร้าบ่ได้เด้มันค่า
นี่ครับถ้าเฮ็ดแล้วเนาะ
ได้เฮ็ดแล้ว
ครับแสดงว่าคนละคนกันเนาะ คนละคนกันเลยครับคนกับ เลี้ยงจักปีแล้วครับนี่
อันนี้3บ่ได้ประมาณนี้เนาะ ต้องคนใหญ่ที่3 ปี
ผสมน้ำให้มันจักหน่อยเลยครับ
เอาบอก
น้ำมันก็กินดีอะ
ถ้าผสมน้ำมันก็จะอาหารจะฟูนะครับ มันจะกินดีกว่านี้จักหน่อย แรกๆก็แบบที่แรกดมๆเพีย
เป็นซึ่งเลย
ครับ
เดี๋ยวมันอาจจะไม่
มันสิ้นไปสิ้นไปสิ้นไปจักหน่อยนี่บ่เหลือเลย กินดีขนาดโอ้เดี๋ยวผมเอาอันนี้มาฝากดู
มันสิอยู่อ่ะติ เดี๋ยวมันก็ชินเนาะ มันจังอิ่มสูมันจังได้กิน หัวอาหารมันเปลือง
ยังครับ อันนี้ของฝากนะครับนี่เป็นสลิงเนาะ สลิงตรงนี้เป็นสายต่อ
เวลาที่มันฉีดยายากมัน
ถือไว้เดี๋ยวผมจะบอก ทำอย่างนี้นะครับ เข็มกะไปซื้อมาเลยครับเข็มเบอร์ใดที่จะเหมาะกับมันแต่ว่าอันนี้เป็นเข็มสั้น แล้วก็เข็มนะซื้อมาแล้วก็ต่อใส่ตรงนี้
เอาเข็มต่อหัวเข็มต่อ
แม่นครับก้นเข็มอะหมุนใส่ปึ๊บแล้วก็ขวดยาซุบใส่เวลาซุบก็ตั้งขวดยาขึ้นแล้วก็เสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบไล่อากาศลงให้ยามันเข้าเต็มนี่แล้วก็ฉีดเลย
อ๋อ
พอเขาเสียบเสียบจึ๊บ
ต้องดูดยามันจะ
แม่นครับมันจะฉีดไหลลงมันเองนะครับ มันมีขวดยาเนาะจะสาธิตให้เบิ่ง
ยาในตู้เย็น
ครับ ปรับซีซีมันกับปรับตรงนี้ครับ เจ้า1 ซีซีกับปรับเข้าไป
อ๋อ ถ้าได้ยาปริมาณพอแล้วเขาก็บ่ต้องหมุน
แม่นครับเขาต้องการสักซีซีเขากับปรับเอานะครับปรับตรงนี้ เวลาปรับกดลงน้อยมันจะได้ยืดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ถูกมาก
แม่อันหมูอุ้มท้องกินได้ไหมคะ
กินได้ครับกินได้เหมือนกัน
หมูอุ้มท้องก็กินได้เนาะ
ครับกินได้เบิดเลยกินได้ทุกอันครับ
อืม ทั้งแบบเปลือกแบบนี้นะคะ
แม่นครับแบบเปลือกนะพวกแม่อุ้มท้องพวกตัวใหญ่ๆนะครับมันจะกินดี กินดีกว่าครับ
อืม
ผสมอาหารก็ได้บ่ผสมก็ได้ครับแต่ว่าถ้าจะดีก็ผสมอาหารให้มันนำเพราะว่ามันจะมีโปรตีนมีวิตามินอย่างหลายอย่างนะครับเนาะ
ใส่อาหารแล้วมันจั่งสิกินไปนำแบบนี้เลยมันจะนี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ครับ
มันสิกินยาก
ครับ
เพิ่นอยาก
เพิ่นอยากครับสงสัยเพิ่นหิว
แม่ไป เบิ่งกันนะลองเอามันชิมกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหนาน
มันเก็บได้ประมาณจักเดือนก็จ้านี่
โอ้5 เดือนนี้ได้สบายเลยครับ แต่ว่ามันบ่ถึง5 เดือนดอกครับถ้าหมูป่านนี้
ถ้ามันกินเป็นแล้วนะเนาะ
<laughs> ครับ
มันใช้เวลาประมาณมื้อสองมื้อบ่ฮึโดนบ่ฮึ
กินเป็น มื้อเดียวเด้ครับที่ผมเอามาเฮ็ดก็ได้มื้อนี้ก็มื้ออื่นก็เริ่มกินดีครับ ก็เริ่มกินได้ ถ้าเราผสมน้ำใส่จักหน่อยมันก็จะกินง่ายกว่านี้นะครับ
มันจะกินบ่ถึงบ่จ้ะ
ผสมน้ำแล้วก็ใส่อาหารจักหน่อยนะครับมันจะกินดีกว่า
อ๋อมันจะลื่นคอ
แม่นครับ
อันนี้หมากัดเด้นี่
โอ้ครับ
หมากัดมันก็
ครับ
กัดตายเกือบเบิดคอกเลย
อืม
16ตัวเหลือแค่นี้
ครับ
ยังเป็น
นี่ตัวได้ชิมก็ชิมก่อน เพิ่นยังบ่คุ้นชินกิน
มันต้องคนใส่กันเนาะ
แม่นครับแม่น ถ้ามีคู่ถังก็เอาคู่ถังใส่แล้วก็เอาอันนี้ใส่นะครับอาหารกับมันเนี่ยรวมกันใส่น้ำจักหน่อยหนึ่งพอให้เป็นแบบคล้ายๆกับข้าวต้มนะครับ
มันคน อืม
มันก็จะกินง่าย มันจะดูดกินเลยครับ คอกนี้จะกินดีกว่าคอกนั้นอยู่
มันใหญ่เหรอวะ
ครับ ป๊าดแต่ว่าถือว่าอ้วนเดะครับ เพราะคอมันเป็นตันเลยนี่
มันไอ้ แผลก็ยังบ่ทันได้โตกับแผลก็ยังบ่เนียนปานใดเดะเป็นแผล
ครับ ครับ โอ้งามหมูงามอยู่ครับอ้วนอยู่ กับมันสะอาดเนาะครับ
ล้างแต่ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ได้ล้างเลย
อ๋อ <chuckles> ครับ
โอไปเฮ็ดงานน่ะแม่จ้ะ
ครับ
เลิกงานมาก็มาล้าง
อ๋ออาชีพเสริมเนาะ
อาชีพเสริมเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเบิดเลย
<chuckles> ครับ ครับ โอ้นั่นแหละครับได้ตังค์ดี
จักใจเด้อ แต่ว่ามันเซาบ่ได้แหม
<laughs> ครับคือกันแหละครับถ้าเข้าไปแล้วเนาะ
เทิงก็ ถ้าเซาก็จักสิเฮ็ดอิหยัง
ครับผมกลับมาก็ว่าตอนแรกจะว่าจะเลี้ยงหมูขาวนี่แหละ
อืม
แต่ว่าเอาไปเอามาตลาดหมูหันผมมีตลาดหมูหันก็เลยส่งหมูดำดีกว่านะครับ
อ๋อทางพุ่นเขาเจ้าอันนี้เนาะ
แม่นครับ
สกลเนาะเขาเจ้าหมูดำเนาะ
แม่นมีหมูหันน่ะนะครับเพราะว่า
อืม
มีน้องเพิ่น เปิดตลาดหมูหันก็เลย หาหมูส่งเขาครับ มันบ่มีหมูหันส่งเขา
อืม
ตัวหนึ่งก็บ่แพงหรอกครับลูกมันน่ะ
เอออันนี้กินคอกนี้กินดี
อาของนี้กินดีแต่ว่าจะกินดีนี่ก็ เหมือนผมว่าแหละผสมน้ำพวกอันเนี้ยครับคนให้มันเข้ากัน
เดี๋ยวมื้อแลงจะ
แรกๆครับ
ลองเบิ่ง
แต่ถ้าเกิดว่าหลังๆไปหัวอาหารนี่ก็ บ่ต้องอันนั้นก็ได้กินดีคือกันแต่ว่าก็ผสมดีที่สุดครับมันจะเพิ่มโปรตีนเพิ่ม
เพื่อความสบายใจเนาะ
วิตามินต่างๆครับหลายๆอย่างนะครับ
อืมเพิ่นกินดีเด้อล่ะคอกนี้
ครับกินดีของนี้กินดี เดี๋ยวผมจะกลับก่อนครับ เพราะว่ามันไกลเนาะ เดี๋ยวจะ โอเค เดี๋ยวกลับเลยเด้อพี่เนาะ ขอบคุณครับ
จักพี่หรือหยัง พี่อายุเท่าไหร่ละ